เสด็จแม่เพคะ นี่คือถ้วยชามที่จะใช้รับเลี้ยงเจ้าฝรั่งเพคะ
ดีแล้วจ้ะ สวยมาก
ทำความสะอาดด้วยนะ
เครื่องเสวยเพคะ หม่อมเจ้าหญิงสบายฝากกราบทูลว่าได้เสียบรายชื่ออาหารไว้ให้ทรงทอดพระเนตรแล้วเพคะ
ไหนเอามาดูซิ
เพคะ
ขนตาหลุด
นี่อะไรเนี่ย ใครเขียนว่าสลมัน
เออ คือ แม่เนืองเพคะ แม่เนืองเขียน
ไม่เนื่อง
เสียแรงให้เรียนหนังสือ นักเรียนอะไร เขียนชื่อแกงก็ไม่ถูก มัสมั่น ไม่ใช่สลมัน
ได้ยินว่าแม่เนื่องไม่ได้เรียนแล้วหรือ
เพคะ ท่านย่าไม่โปรดให้ออกจากโรงเรียนมาได้ปีหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวให้หม่อมเจ้าหญิงสบายขึ้นมาเฝ้าฉันข้างบนแล้วกัน จะได้ขอให้แม่เนื่องกลับไปเรียนที่โรงเรียนพรุ่งนี้เลย
แม่เนื่องคงจะดีใจมากเพคะ ที่ได้รู้เรื่องนี้
ไหน
แย่จังเลยนะคุณวัดนี่
เนื่อง
ดีใจจังเลยนะจ๊ะ ที่แม่เนื่องอ่ะได้กลับมาเรียนหนังสือใหม่น่ะ
ถ้าไม่ได้สมเด็จหญิงพระองค์กลาง ฉันก็คงจะไม่ได้มาเรียนแล้วล่ะ
ดีจังเลยนะพวกเรา
อืม <laughs> เออ นี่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 วันเนี้ยครูจันน่ะบอกว่าจะมาช้า เพราะว่ามีประชุมครู ให้พวกเราอ่ะนั่งอ่านหนังสือเรียนไปก่อนล่ะ
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วนี่แม่สุดาไปไหนล่ะ ทำไมยังไม่มา
อืม
ไม่รู้อ่ะ
นั่นน่ะสินะ เดี๋ยวคงมาละมั้ง
เอะแล้วคุณวงศิลป์ล่ะ ทำไมยังไม่มา
เออ คุณวงศิลป์น่ะ
หืม
เออ คุณวงศิลป์น่ะ ถูกท่านอาทำโทษ
ตายแล้ว เรื่องอะไรหรอ
เรื่องแม่เวน่ะสิ
แม่เว คนยวนที่เป็นลูกมือห้องเครื่องหวานนั่นน่ะหรอ
นั่นล่ะ หลายวันมาแล้วนะ คุณวงศิลป์เดินไปที่หลังห้องเครื่องหวาน ไปเจอกับแม่เว แม่เวเนี่ยนะกำลังนั่งปอกอ้อย และหั่นอ้อยเป็นท่อน เสียบไม้ วางพาดกับราวเหล็กผิงไฟอยู่
อืม
ทำอะไรน่ะ
เผาอ้อยสิคะ
อ้อยอ่ะ คนอื่นๆเขาปอกแล้วคว้านกินกันได้เลย ทำไมต้องเผาอีก
อ้อยเผาแล้วหอมกลิ่นน้ำผึ้งอร่อยกว่า ชานอ้อยก็นุ่มกว่าด้วย เผาเสร็จแล้วก็เอาไปปอกเปลือกเสียบไม้ แล้วก็นำมาแช่ต้มน้ำแข็ง พอจะเชิญเครื่องหวานขึ้นค่อยเอามาจากตู้
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
น่าเนาะแม่แวง
ไม่ได้
คุณวงศิลป์ก็เลยเจ็บใจ แล้ววันต่อมานะ ท่านอาไปซื้อข้าวตังมากระทะหนึ่งทอดกรอบเอาไว้ โรยหน้าด้วยน้ำตาล จะเอาไว้หลานๆกินกัน คุณวงศิลป์ขึ้นไปบนตำหนักเจอข้าวก็เลยล้วงใส่ห่อจะไม่ให้พวกเรากินกันน่ะ แต่ก็ดันไปเจอกับแม่เวเข้าอีก
อะไรเหรอคุณในห่อน่ะ
ข้าวตัง
เขาตังอะไร
ข้าวตังนางเวงตะเหล่หัวล้านอียวนจันทาชอบเดินขาเป๋ข้าวตังนางเวงตะเหล่หัวล้านอียวนจันทาชอบเดินขาเป๋
คอยดูนะฉันจะโทรฟ้องท่านอาให้ตีไส้แข็งเลย
ไม่กลัวหรอกข้าวตังนางเวงตะเหล่หัวล้านอียวนจันทาชอบเดินขาเป๋ข้าวตังนางเวง
แล้วไงต่อ ท่านอาก็เลยเอากิ่งฝรั่งตีไปซะสามที
โอ้ย
แล้วก็ขังคุณวงศิลป์ไว้ในห้อง คุณวงศิลป์ก็เลยมาเรียนไม่ได้น่ะ
น่าสงสารจังเลยเนอะ
มาแล้วมาแล้ว
สุดา
คุณ ดีใจจังเลย นี่ทำไมมาสายรู้ไหมคุณวัดคุณวัดคุณวัด
เลาะหมึกหมดเลยอ่ะจะบ้าเหรอ
อุ้ย
อ้าวผลักกันขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ย
สุดา
โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่สุดาคุณวัดนี่หยุดนะสุดาคุณวัดหยุดสิ
แก ตกลงไม่เลิกสู้กันใช่ไหม
ไม่สุดาวัดนี่
โอ้ แน่นะแน่
โอ๊ย
สู้กันด้วยมือเปล่าอ่ะกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะมันนาน
แยกกันสิ แยกกันเดี๋ยวนี้นะ
เอาอย่างนี้คุณวัดไปหยิบมีดเหล่านี้ซอมาแทงเลย
อุ้ย
ส่วนสุดานะก็ไปหยิบแปรงและกระดานมาตีหัวคุณวัดให้แตกเลยไหนๆก็สู้กันทั้งทีเอากันให้ตายไปข้างนึงเลย
แม่เนื่องทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
ไป
เอาโอ๊ยอย่า
อย่าห้ามเอาเลยเอากันให้ตายเลยเอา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 เลยตีกันเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
แม่เนื่องทำไมไม่ห้าม ไปยุเขาทำไม
เนื่องห้ามแล้วค่ะ
ห้ามว่ายังไงฮะ
เนื่องห้ามไม่ให้เขาสู้กันด้วยมือเปล่าเพราะกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะมันนานเนื่องก็เลยให้ใช้วุธดีกว่าค่ะ
แย่มาก แล้วทำไมถึงให้แม่สุดาหยิบแค่แปรงลบกระดาน ส่วนคุณวัดหยิบมีด มันจะสู้กันได้เหรอ
เนื่องตัดสินด้วยความยุติธรรมนะคะก็คุณวัดอะเตี้ยกว่าสุดาต้องเยอะเสียเปรียบเนื่องก็เลยให้ใช้อาวุธที่รุนแรงกว่าส่วนสุดาสูงโย่งได้เปรียบคุณวัดต้องเยอะแค่แปรงลบกระดานอันเดียวก็ตีหัวคุณวัดแตกแล้วค่ะ
ใช้ไม่ได้ ต้องถูกลงโทษทั้งสามคน แล้วเรื่องมันเป็นมายังไงล่ะ
สุดาดีใจค่ะ ที่คุณแม่มาหา บอกว่าจะรับตัวไปเยี่ยมเจ้าคุณพ่อค่ะ ก็เลยมาเขย่าโต๊ะคุณวัดเขาเพื่อจะบอกข่าวดี แต่เขย่าแรงไปหน่อย จนหมึกหกแล้ววัดเขาก็ลงไม้ลงมือก่อน
แม่สุดา ผิดที่หนึ่ง คุณวัด ผิดที่สอง ส่วนแม่เนื่อง ผิดที่สามฐานยุ ต้องถูกหวดก้นคนละห้าที แต่สมเด็จหญิงน้อยทรงขอไว้ไม่ให้ตีนักเรียน บอกว่าถ้านักเรียนทำอะไรผิด ให้ทำรายงานให้ทรงทราบ จะทรงลงพระอาญาเอง วันนี้เลิกเรียน
แล้ว
ไม่ต้องเรียนแล้ว
เฮ้ย แย่เลยอ่ะ คิดคิดก็ดีเหมือนกันไม่ต้องเรียนเนอะสุดาเนอะ
เออนั่นน่ะดิ
อ้าว ป้าไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
ไปเร็วไปเถอะพวกเราไปกันเร็ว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 
ป้าพวกเราแม่เนืองไม่ไปหรอ
ไปเร็วเร็ว
อ้าว
ไปหยิบสมุด
ดีดีดีกันแล้วเหรอ
ไป
และจะสู้กันทำไมให้เสียเวลา
เร็ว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  อย่าพูดอยู่
แถมโดนลงอาญาอีก
ทำไมถึงทำแบบนี้ฉันสอนเท่าไหร่ทำไมไม่จำ ไปด่าแม่เวเขาทำไม ฉันถามทำไมไม่ตอบ โมอมพนามอะไรอยู่ฮะผู้ใหญ่ถามก็ตอบมาสิ อะไรน่ะ
เม็ดพุทธรักษาค่ะ
เม็ดพุทธรักษา อมมาทำไม
แม่เนื่องกับคุณสีคำแล้วก็เพื่อนๆช่วยกันบอกว่า อมเม็ดพุทธรักษานี้มาจะเป็นเครื่องคุ้มภัย ไม่ให้ถูกลงโทษ
แล้วมันพ้นไหมล่ะ พระท่านน่ะคุ้มครองแต่คนปากดี ส่วนคนปากชั่วน่ะ พระท่านไม่คุ้มครองหรอก
ท่านอาเอาเชือกมาทำไมคะ
ทำผิดก็ต้องโดนลงโทษ
ท่านอา
ฉันจะมัดเอาไว้อย่างนี้ ข้าวก็ไม่กิน ถึงเวลาแล้วค่อยแกะออก แล้วจำไว้ให้ดีนะ เป็นลูกผู้ดีมีเชื้อมีสาย จะเที่ยวพานปากไม่ดีด่าว่าคนอื่นไม่ได้
คุณวงศิลป์เป็นยังไงบ้างล่ะ
แม่เนื่อง คุณสีคำ ฉันไม่อยากอยู่กับท่านอาแล้วแม่เนื่อง ตีฉันต้องสามทีแล้วยังจับผูกอย่างงี้อีก ให้นั่งอยู่อย่างเงี้ยต้องชั่วโมงหนึ่ง
เธอคงหิวแย่เลยนะ
อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็ชั่วโมงแล้ว
ฉันจะให้แม่ฉันมารับกลับบ้าน ไม่อยู่ในวังนี้แล้ว
ทำไมเธอคิดอย่างนั้นล่ะ เราเคยเล่นเคยสนุกมาด้วยกันแต่เล็กแต่น้อยไม่ใช่เหรอ อยู่ดีๆอ่ะเธอจะมาทิ้งกันไปอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ พวกเราอ่ะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆต้องเยอะ ที่ได้เห็นในสิ่งที่เป็นบุญตาที่คนอื่นเขาไม่ได้เห็นกัน จำวันนั้นได้ไหมวันที่เราสามคนเป็นข้าหลวงรุ่นเล็กน่ะ
วันไหนล่ะ
วันที่สมเด็จหญิงพระองค์น้อย ทรงไปร่วมโต๊ะเสวยกับรัชเกล้ารัชกาลที่หกที่ทรงเรียนเจ้าฝรั่งไง
สะดึงน่ะเขามีไว้ขึงผ้า ขึงให้ตึงๆรู้ไหม ส่วนด้ายก็อย่าดึงให้ตึงไปหรือหย่อนไปมันจะไม่สวย เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเอามาให้ฉันตรวจเองเข้าใจไหม พานพุ่มทำกันได้ไหมจ๊ะ แหม มากันครบเชียวนะ
ก็จะมาส่งเสด็จไง ได้ข่าวว่าท่านจะทรงฉลองพระองค์เต็มยศ
ท่านคงงามจับใจเลยนะ จนถึงเวลาเยี่ยงล่ะพี่ละ
จวนแล้ว ใกล้เวลาเสด็จแล้ว เก็บของให้เรียบร้อยเร็ว แล้วก็นั่งกันให้เป็นระเบียบด้วยนะ เอาเร็วๆ นั่งกันให้เป็นระเบียบดีๆ นั่งกันให้เรียบร้อย เสด็จแล้วเสด็จแล้ว ท่านงามเนอะ
จำได้ไหมว่าท่านน่ะงามขนาดไหน คุณวงศิลป์เองยังบอกเลย ดูแล้วลืมตาย ดูเท่าไหร่ก็ไม่จุใจน่ะ
นะ อย่ากลับบ้านเลยนะ อยู่ต่อกับพวกเราเถอะ
อยู่ในวังนี้ต่อก็ได้ แต่ฉันจะขอแยกตัวจากการปกครองของท่านอา จะย้ายไปอยู่เรือนข้าหลวง ไม่อยู่ที่นี่แล้ว
แต่ว่ามันไม่เหมาะสมนะ อายุขนาดพวกเราอ่ะยังต้องมีผู้ปกครอง เหมือนหมาต้องมีเจ้าของน่ะ
ฉันเลือกทางเดินของฉันละ แม่เนื่องกับคุณสีคำอ่ะ ก็อยู่กับท่านย่าท่านอาต่อไปเถอะ ฉันไม่อยู่แล้ว หนังสืออ่ะฉันก็จะไม่เรียนอีกต่อไป
ตามใจ ชีวิตใครชีวิตมัน
นี่มันกล้องของสมเด็จหญิงพระองค์น้อยนี่
ใช่แล้ว สมเด็จหญิงองค์น้อยท่านทรงให้เตรียมไว้ ท่านจะทรงถ่ายรูปนักเรียนโรงเรียนนิพาคารที่สอบไล่ชั้นม หก ได้น่ะ
หรอ มีใครบ้างล่ะ
ก็มีท่านหญิงแดง คุณฟูผล คุณสลัด คุณวัฒนพันธ์ แล้วก็แม่เนื่อง
แม่เนื่องด้วยหรอ
ก็ใช่สิ อะไรพี่ล่ะ อยู่เรือนเดียวกันแท้ๆ ทำไมไม่รู้เนี่ย
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ เห็นทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องได้ราว ก็ไม่คิดว่าจะเรียนเก่ง
โอ้ย ถ้าไม่เก่งจริง สมเด็จหญิงน้อยท่านไม่คัดสอบหรอก ทั้งโรงเรียนก็ได้มาแค่ห้าคนนั่นล่ะ แล้วก็สอบได้หมดเลยนะ ท่านน่ะ ดีพระทัยมาก
คงจะเก่งจริงอะเนอะ
ใช่ นั่นไง เสด็จแล้ว
เอาล่ะ ยืนเรียงตามลำดับสูงต่ำเลย เอาละนะ นักเรียนที่จบมัธยมหก โรงเรียนนิภาคารรุ่นแรกห้าคน พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
วันวานเวียนไปไม่เคยจะหวนกลับ คิมหันให้มันว่าสันลับผ่านไป ชีวิตไม่ยืนยง คงเหลือเพียงความดีที่สืบไว้ขับขานต่อไป นิรันดร อรุณเรือรางสว่างแสง สีทองแจ้งขอบฟ้า เหล่านายได้เวลา จากลาไปพร้อมกับราตรี คือนางไม้ ละวิไล ในสวรรค์ สวนสุนันทาอุทยานพฤกษา บัวงามและความอ่อนหอมและการตา แก้วเจ้าจอมราชินีบุพา เวลาวัน
เสียงมนุษย์ผู้ใดในยามนี้ ดวงสุรียังไม่สว่างกระจ่างใส เสียงพวกเขาเหล่านั้นเป็นใคร
อย่าตกใจ เขาไม่เห็นพวกเรา
ท่านแก้วเจ้าจอม ใกล้สว่างแล้ว โปรดเล่าเรื่องราวของสถานที่นี้ให้เราฟังต่อ ก่อนที่มนุษย์จะมาณที่นี้ด้วยเถิด
ชีวิตในวังสวนสุนันทาหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไป สมเด็จหญิงพระองค์กลางทรงสิ้นพระชนม์เป็นพระองค์แรก หลังจากนั้น พระวิมาดาเธอก็ทรงประชวร และสิ้นพระชนม์ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เพียงอีกสามปีต่อมา ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สมเด็จหญิงพระองค์น้อย เสด็จหนีภัยการเมืองไปประทับที่ชวา เจ้านายพระองค์อื่นๆรวมทั้งคุณข้าหลวงและคนเก่าคนแก่ ต่างก็กระจัดกระจายกันออกไป วังสุนันทาถูกทิ้งร้างอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้ว หลังจากนั้นห้าปี ก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
คณะรัฐมนตรีได้ลงมติเปิดสอนที่นี่เป็นโรงเรียนสองแผนก แผนกสามัญเปิดสอนชั้นประถมจนถึงมัธยมแปด แผนกวิสามัญเปิดสอนสำหรับฝึกหัดครู พวกเธอทุกคนเป็นนักเรียนรุ่นบุกเบิกของโรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัย ครูหวังว่าเธอทุกคนจะตั้งใจเล่าเรียนเพื่อนำความรู้ไปพัฒนาประเทศต่อไป
จากวังสวนสุนันทา สู่โรงเรียนสำหรับกุลสตรี และในที่สุด จนบัดนี้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ที่นี่ก็ยังเป็นที่ให้ความร่มเย็น ให้ความรู้ ให้การศึกษาและให้การอบรมบ่มเพาะกุลบุตรกุลธิดา ให้เป็นคนดีของสังคมตลอดมา
จากอุทยานสู่การศึกษา สวนสุนันทาคือถิ่นฐาน ให้ร่มเงาของวิชาการ แก้วเจ้าจอมขับขานให้เจ้าฟัง วันวานเวียนไปไม่เคยจะหวนกลับ คิมหันเหมันว่าสันลับผ่านไป ชีวิตชีวิตไม่ยืนยงไม่ยืนยงคงเหลือเพียงความดีที่สืบไว้ขับขานต่อไป นิรันดร
เอาเร็วๆพวก stage เอาออกมาข้างนอกก่อน เอาเร็วๆ
โอ้ โหพี่อะทำไมต้องมาซ้อมแต่เช้าขนาดนี้ก็ไม่รู้ เมื่อคืนอาจารย์ชมนาทให้จัดนิทรรศการจนดึกยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
คือว่าพวกเราเนี่ยต้องซ้อมตั้งแต่ตอนที่คนยังไม่มา ไม่งั้นน่ะมันจะวุ่นวาย เราจะไม่ได้ซ้อมอีก เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจก็ได้ค่ะ
อ้าวแล้วเราอ่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะพี่
โอเค พี่ครับ พี่ครับ เปิดคิวประกาศคิวแรกได้เลยครับ
เนื่องในวโรกาสเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบ ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอเชิญทุกท่านร่วมชมการแสดงพิเศษจากคณะนักศึกษาเรื่อง กลิ่นแก้วเจ้าจอม
ในยามราตรีที่ชีวิตต่างหลับไหล เหล่านางไม้ปรากฏกายใต้แสงจันทร์ คืนดาวพราวฟ้างดงามสู่สวรรค์กลางพฤกษานานาพันธุ์เปรมปรี ทุกวันคืนสุขสันต์ดังสวรรค์จำลองจะประบำรำร้องเป็นทำนองรื่นฤดี บุพากระดังงาจำปาและจำปี ป่านั้นกันนิกามาลี ช่องนางสวยพงพัน ดอกสำปันและชมนาดงามดังวาดความฝัน หอมจรุ่งมะลิวัน งามครัน แก้วเจ้าจอม วันวานเวียนไปไม่เคยจะหวนกลับ จึงหันให้มันว่า ผ่านไป ชีวิต ไม่ยืนยง คงเหลือเพียงความดีที่สืบไว้ขับขานต่อไป นิรันดร ขับขานต่อไป นิรันดร ขับขานต่อไป นิรันดร